สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้กุ้งก็กลับมาที่ร้านโยกินโยเกิร์ตสเตชันที่ตลาด 62 บล็อกใกล้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ วันนี้ก็พาแซลมอนมาหาพัมกินค่ะพัมกินสุดหล่อเป็นสามีของแซลมอนนะคะ ไม่ได้เจอกันนานก็เลยพาแซลมอนมาหาชายหนุ่ม แต่พอเจอกันครั้งแรกก็เล่นตัวกันค่ะ ยังไม่กล้าเข้าใกล้ม่อนก็ยังเขินๆอยู่ในกรงวิ่งหนีพัมกินนะคะ วิ่งไล่จับกันเหมือนหนังอินเดียประมาณนั้นล่ะค่ะ ยังเล่นตัวอยู่เพราะเขาไม่ได้เจอกันนานนะคะ แซลมอนก็หลบอยู่ในกรงตอนนี้กุ้งก็แง้มกรงออกนะคะ พัมกินก็เฝ้าค่ะเฝ้า แต่ว่ารอบนี้นี่ดูพัมกินเรียบร้อยนะคะ ไม่หื่นเหมือนทุกครั้งที่พามาเจอ ยังดูแบบว่าดูท่าที แต่ก็ไม่ได้อยู่ห่างสาวนะคะ ก็เฝ้าอยู่หน้ากรงแซลมอนก็เก็บตัวเงียบอยู่ในกล่องพัมกินก็เลยเฝ้าอยู่ตะกร้าหน้ากล่องนะคะ อยู่ประมาณนี้แหละก็เลยพาเขามาสร้างความคุ้นเคยอีกครั้งค่ะ พาเขามาก็เพราะว่าแซลมอนก็เป็นเหงาๆนะคะ เป็นเหงาๆเป็นเหมือนจะเริ่มฮีทอีกแล้ว ก็เลยพามาหาพัมกิน แต่ก็พอพัมกินเหมือนจะเข้าใกล้ประชิดตัว แซลมอนก็เล่นตัวนะคะ หนี วิ่งมุดไปทั่วเลย ช่วงนี้ก็อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนที่ร้านโยกินโยเกิร์ตเนี่ยก็ลูกค้าเยอะค่ะ เวียนเข้าเวียนออก มาซื้อโยเกิร์ตซื้อไอติมซื้อชาไทยชาเขียวนะคะ ที่นี่มีขายหมดเลยค่ะ ใครที่ อยากมาคลายร้อนก็มาอุดหนุนได้นะคะ ที่นี่มีเครื่องดื่มมีไอศครีม เมนูคลายร้อนหลากหลายเมนูค่ะ แล้วก็ที่สำคัญแอร์ที่นี่เย็นมากค่ะเพื่อนๆ ก็ตอนกุ้งมานี่ร้อนมากเลยนะ พอเข้ามาที่ร้านนั่งๆไปนี่โอ้อากาศเย็นอากาศเย็น ใครที่หาที่หลบร้อนคลายร้อนนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะที่ร้านโยกินโยเกิร์ตสเตชันตลาด 62 บล็อกค่ะ จะทำให้เพื่อนๆคลายร้อนได้เลยค่ะ ร้านก็ปิดถึงพวกกุ้งก็อยู่กันถึง 3 ทุ่มเลยนะคะ พาสองแมวมาสร้างความคุ้นเคยกันก็อยู่กันจนร้านปิดเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็คงจะพาแซลมอนมาหา พัมกินบ่อยๆค่ะ สร้างความคุ้นเคยกัน เพราะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วง ไว้เนื้อไว้ตัวยังไม่ยอมให้เข้าใกล้ประชิดตัวสักเท่าไหร่ ค่ะ เอาความน่ารักของแมวส้มสกอตติช2ตัวมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวตามมาดูความน่ารักของพัมกินแล้วก็แซลมอนกันค่ะเพื่อนๆ